มาแล้ว จะไหนมาแข็งแหงแท้ลูก อีเมพูดล่ะ <laughs> ไป วันนี้เราไปทำการแสดงอยู่ บ้านครูบี้ นะครับอำเภอชื่นชมนะครับมื้อนี้ครับ พี่น้องอำเภอชื่นชมพ่อกันครับมาเลี้ยงครับ บ้านกระบากตำบลเหล่าดอกไม้อำเภอชื่นชมจังหวัดมหาสารคาม รอดอยู่ติคือว่ายางอ้อมไปทางตรงๆนี่ โอ้
มันเป็นฝุ่นเนี่ย ไปซ่อนตรงนั้นบ่เป็น
เอ้ยยางไปทางหญ้าดีกับไปรถรถดีไหม
เนี่ยไปซ่อนมองมองรถเขาน่ะบ่เป็นฝุ่น ถ้าไปซ่อนตรงนั้นบ่เป็นขี้ดิน
เอ้ย เป็นขี้ฝุ่น บ้ามันต้องอายุจากร้อยปีเนาะ บียืนใกล้ๆดู
ว้ายจะมาเห็นตัวข่อยนั่งกันนี่ก็ยังไม่ขึ้นนี่แต่งตัวขึ้นตลก
ว้า
สั่นเขาเมียนเนาะ
อืม
อะไรหนู เอาให้นอนเหรอ เนี่ยพี่น้องซีซีมันไว้ถนนก็ได้นี่ มันอยู่สั่ง
ออกปล่องนี้แหละ
ฉีดยาดักไว้
เอ๊ะเอ๊ะ โอ้ระวังขวยนะเนี่ยขวยมด พี่สอ ขวย แดงใจไวเลย เอาผู้ใดมาหยอดน้ำเป็นหม่องเป็นหม่องไว้เนี่ย
เพิ่นปลูกเพิ่นปลูกข้าวโพด
ฮะ
เพิ่นปลูกข้าวโพด
บ่
เพราะน้ำแอร์น้ำแอร์
ปลูกข้าวโพดจังไดเพิ่นเอาทิชชู่มาวางไว้พร้อม
แสดงว่ามองนี่มองนี่เพิ่นหูจักได้นี่
งามแต่ว่า ขอบคุณพระอาจารย์นะคะ แต่ว่าใส่ใส่ตัวใหญ่ก็น่ารัก
ถอดตาแล้ว
ถอดตาแล้วล่าสุด
เอาเป็นเสียงอีหยังเอาพี่เอมี่ มาแต่ย้ำหึง เหรอ ไปไหนแมลง
มี
ไปไหนแมลง อืม
เห็นแล้ว
พระเอกจุบ เฮ้ย
มาส่งน้องเลย
ใช่แล้ว
เมาติลูก เมาคนเดียว
โอ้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 
ถอดตาแล้ว เอาค่อยๆดึงเนี่ย ต้นตาแถมที่หลุด
พี่วัดแหม ในอันนั้นในผู้ดังพี่วัดนั่นงอกแล้ว
คนพี่วัด
บา
พี่วัดบอกว่าพี่เริ่มอายแล้ว ตอนแรกรู้สึกซื่อๆพ่ออุ้งอิงทวง
เออ
อายเลยแบบนี้นี่
โอ้ยคนหยังงอกอยู่ในหูดังแหมอีหลีได้
เห็นว่าพ่อเฒ่าพ่อกับพ่อคนดังงอกหรอกดิ อีหยังไง
พวกนี้หนูเอาแหนมาใส่ให้นะ พี่วัด
เสร็จละ
เต็มอยู่น่ะ
พี่วัด พี่วัด
เตียงกันเห็นอยู่เพิ่นเตียงกัน สิออกหรือบ่ออก
พี่วัด พี่วัด
ไม่ได้ยิน
สนใจหน่อยสิ
เออพี่วัดน้องเรียกนี่สนใจหน่อย ทำแต่คอนเทนต์ไม่สนใจน้อง
อะไรอ่ะ
สนใจแน่ห้องอยู่วากวาก
น้ำตากระจิไหลเพราะน้ำตา
ปอบมาสู่ทางนี้เหรอบอก
พ่อสุด
ว่าเขาไล่ปอบทางคุณอยู่ โอ้ย เมื่อหน่อยๆแง่ผู้ดังเฮา
ลา
ทวงยังบ่ทวงจังได๋มันทวงขนนั่นดังขนดังออกพะนะ
แล้วก็ดึงขนดัง
แล้วก็ดึงขนดังอยู่ทั้งหาด
ทั้งหาด
ลาลาลาเดี๋ยวมืออื่นเดี๋ยวมือแรงลาเอาแหนบมาดึง
โอเค
ที่ว่าเอาเนี้ยโกนหนวดจะดีแบบในหู
โอ้ยเต็มเต็มหูดังเลย
ไปเฮ็ดแห้งเนี่ยอันเล่าสิรูดได้นั่น
ขี้ดังบ่
แป้งทั้งที่ดัง
บอก ไม่ได้ จะไปดึงเผื่อมันไปดึงซิลิโคนอยู่ข้างในออกทำไง
มันสิหลุด มุ่นอ่าแล้ว
อ้าวดังแท้
ดังแค่
ดังซิลิโคนแท้
ซิลิโคน
โหลดโหลดฮะ
ไปแก้มไปแก้ม
ไปแล้วเหรอ
ถูกแล้ว
บ๊ายบายสาวๆเดินทางปลอดภัยจ้า
ฮะ
ผู้ใดอ่ะ
คนสวย
โอ้ยคนสวยต่อกับสวยยังสิเบิดเมี่ยงว่าปีเบิดเมี่ยงสารคามเบิดเมี่ยงเราเองเขากับง่ามเบิดเมี่ยงกันละ
กางเกงน่าต้องซี่
เปล่าเขาเปล่า เขาเปล่า
โอ้ยก็ถ่ายคลิปอยู่นี่ก็ได้
พี่วัดไปไปอีก
โอ้ย มุ้งนองกะขาด กางเกงในกะขาด
ซื้อให้ไม่อยู่ดอก
เราคือลงทุนแห้งแต่จะได้บทเออ
บ่แม่นลงทุนมันบ่มีเงินซื้อ จะเปิดวงคุณล่ะจะเปิดวง
รถไล่บ่นี่มันรถไล่ไล่
เปิดวงปีนี้ให้ปีไก่นี่
เสี่ยนนท์เสี่ยนนท์พักผ่อนเยอะๆนะเตงรีบอัดคลิปแล้วไปนอนนะเมื่อคืนไม่ได้พักผ่อนสงสาร
ดาราจะไปแล้วอ่ะ
นอนไม่หลับเลย
ตาปูตาโปนมาเลยบ่
นอนไม่หลับเลย
จะไปแล้วอ่ะสั่นขึ้นโฉแต่เฮ้ย
เขาย่างมาเบิ่งเขาย่าง
รถดาราว่ะสั่น
เมามอยกับมาลูก
มาบ่ได้กันว่าจะนอนไม่หลับ
เออ
เบิ่งดาราก่อน
รถดาราว่ะสั่น
เอ๊ะ
แม่งบอก
จะเป็นเปล่าน้องกีตาร์กับพ่อแก่ฮะ
ว่าต่อไปขอให้ถึงเด้อไม่นอนเด้อ
ก็ถือก็ยืมได้
เอ้ยเจ็บ
บ๊ายบายครับเตียง
เจอกันที่โรงทานนะเรา
บ๊ายบายเตียง
มือเลยค่ะ
จับหำไหม จับหำ
ไม่มันเหี่ยว
ไม่เหี่ยวซะ
เคยจับแต่ของเหี่ยวใช่ไหม
บ๊ายบายเตียง
เคยเจอกันโรงทาน
เจอกันลงทาน โอ้ยปวดขา ฝากพี่น้องมื้อนี้ยังมีกลุ่มปิดครับมือสุดท้ายนะครับ
บอมันไงนั่น
เล่นสายยังก่อยคอยซอยใจเจ้าสองคนเนี่ย
หนึ่งร้อยสิบเก้าบาทบัญชีเดิมใครเดิมทักที่สาวน้อยเพียงแฟนเพจคือเก่าเหมือนเดิมครับพี่น้องครับ เราที่ชูไว้แนว
เอาก็โดนแท้
ถามเพิ่นดูว่าเพิ่นเอาผ้าห่มมาแต่ไส บ่แม่น
พอมาจะบาทมันเรื่องของผม
โอ้ยเอาแม่
เออ
หอมเพิ่นว่า
โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสมีอยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับ ขออนุญาตเดินทางแล้วครับ เจอกัน ที่อำเภอชื่นชม จังหวัดร้อยเอ็ดครับผม